ค่อยละขาดอันอาหารจางไปอยู่ไปเปลี่ยนอยู่ จะพาข่อยไปเปลี่ยน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จักแม่นหยัง Channel ยกเว้นการเข้าครัวค่ะ เดี๋ยวสภาพ่อแม่พี่น้อง เดินทางออกนอกพื้นที่ไปเบิ่งค่ะ ว่าพวกเขาจะไปไสกัน ไปค่ะ เดินทางได้ค่ะ ไปดูไก่ดูไก่ ไก่เนี่ยค่ะ
มันสุกอยู่
อันนี้สุกอยู่
ครับ
อีกโดนมั้งค่ะ
จักมาถึง 10 นาที
10 นาที เดี๋ยวถ่าก็ได้ค่ะ เอาห้าโต
ห้าตัว
จ้ะ จะไปวัด
เพชรอย่างเพิ่นเอาจักตัว นี่เอาจักตัวไว้อยู่นั่น เพิ่นเอาห้าตัวมันถึงหมดพอดี ไม่ครับ
เดี๋ยวถ่าเอาเด้อค่ะ
ได้เครื่องเดียว เพราะมันเอาหาตัวเรา ไปก็ตัวใหญ่
รอรอรอ รอไก่รอไก่ เอาไก่ไปวัดค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยทอดค่ะ ไปซื้อกล้วยทอด กล้วยทอดมันทอดนะคะ เอา40 บาท
เอาให้เป็นถุงเดียวหรือสองถุงค่ะ
เอาเป็นถุงเดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้ว ไปรอไก่ ไก่ของเฮามันโตจักบาทจ้ะ
120ครับ
120
ไก่ตัวใหญ่
ไก่ตัวใหญ่เนาะ
ไก่หลอกใส่
จ้ะ มีแต่สีสวย
ไม่ใส่ไม่แต่ตัวน้อยตัวน้อย
ๆแม่นค่ะ สี่ตัวครึ่ง เอาได้ค่ะได้ ได้ค่ะได้ สั่งหาตัวได้สี่ตัวครึ่ง
เอาหลายตัวก็ต้องมาสั่งรวมกัน
ค่ะ ตอนแรกเห็นของเฮามันมีหลายอยู่ก็เลยบ่ได้มาสั่งล่วงหน้าเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้นะคะ
ครับเบอร์โทร
หาได้ไปวัดย่ำใดมันจะได้นี่
มีเจ้าหนึงมันสั่งไว้หาตัวเตรียมไว้4 โมงมันมา
จ้า
นี่ล่ะ
YouTube ตีนนี่มีไปเอาไปค่ะ
แม่เอาไหน
เอาตีนน้ำก็ได้ค่ะ
มันเหลือแต่อันนี้มันได้แม่เหลือแต่ตีนมันเนี่ย
ตีนเอาซ้ำใหม่ก็ได้
เฮ้ยเหลือแต่ตีน
ไม่ได้ตีน
เอาป่ะสองไหม ได้สองอะไรเป็นสาม ได้แม่มาจ้า ถามเสือแม่
บอกแห้งๆเด้อที่คุยกันรู้เรื่องบอกไฟวงยินกัน
ไปยังมา
อันนี้แล้วครับ
ครับครับไอ้เอาเงินมานะ
ขายดีคักเนาะจ้ะ
จ้า
เสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์
เร็ว
เสาร์อาทิตย์คนหลาย
วันหยุดไงคนหยุด
จ้ะคนหยุดก็มีเวลาออกมาซื้ออยู่ซื้อกิน
จ้าแต่วันธรรมดากะเที่ยง
จ้ะ
เที่ยงน่ะจะมาพร้อมกันเลย
จ้ะ
เอาท่านกับท่าน
เอาทันก็ทัน
ไก่ต้องขึ้นสำรองไว้เต็มเตาเลย
จ้ะ
เที่ยง
แล้วไก่ก็เป็นตะกินนะจ้ะสีสวย120ก็บ่ได้แพงปานใด
แต่ที่นี่ไม่ได้คัดไส้ขายไงค่ะ
จ้ะ
ขายราคาเดียวถ้าอยู่หม้องอื่นเขาจะลักโตซ้ำเนี่ยเขาจะคัดไส้ขายตัวละ140 150ใช่ไหม
จ้ะ
อย่างนี้จะขายราคาเดียวไปหมดเลย
ของเฮาขายราคาเดียวไปเลย อันนี้ห่อหมกจากหยังจ้ะนี่
สังขยาค่ะ
สังขยา
5 บาท
เหมาหมดเลยค่ะ
มันจะไปวัดบ่คะ
แม่นค่ะไปวัด
จ้าจ้าเครื่องไว้แล้วว่าเราสั่งไว้คนลืมข้าวเรา มาแล้วสิบ่ได้ย่าย ค่ะสิสั่งหลายต้องโทรมาล่วงหน้าใช่ไหมคะจะเข้าสิได้
จ้า ไอ้ก็คิดอยู่เด้ว่าเอ๊ะเพิ่นจะเปิดหรือบ่เปิดหรือจะมีไก่บ่มีไก่บ่มีเบอร์โทรว่าซั่นก็เลยว่ามารอบนี้สิขอเบอร์โทร เคยมาเอาน้ำดูไหมจ้ะ
จ้า
ไปวัดดูอยู่
เออมาเนี่ยมันแรงแห้งดีหลายเพราะว่าถ้าจะไปใจจังมือนี้ได้เนี่ย
สั่งไว้แม่นบ่จ้ะสั่งยามมื้อแลงไว้
ไก่ยังไม่สุกเลยนะคะไก่ยังไม่สุกค่ะ
<laughs> ขายดี
หมดเลย โอ้ยไก่เพิ่นน่ะสุก เอาท่านไหนสุกเลยไก่สุกกว่าท่านมือเนี่ย
ลูกค้ามาพลาดเบิด
ไม่ต้องทั่วบอก
ขายบ่ทัน สุกบ่ทัน ของเจ้าของก็เกือบบ่ได้ <laughs> เป็นจังบุญอยู่สไปวัดยังมีโอกาสได้นำหมู่อยู่นะ
จ้า ได้อยู่เจ้
<laughs> จ้า
570 บาทจ้ะ
รวมสังขยาแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
สังขยารวมเลยค่ะ
10 20 30 40 50 620 บาทจ้ะ
จ้ะ
เอามีดเอาใส่ข้างไหนข้างหลังบอก
ใส่ข้างหลังเลยค่ะ
เก็บไว้ว่า
รียบร้อย
620
ค่ะ ลง YouTube เราให้ขายดีๆแล้วค่ะเนี่ย
จ้า
ขายดีกว่าเก่า
ไปดีก็
จากปกติก็ขายดีอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ
ถึงว่าฮะ ถึงกี่ได้ฮะ
520เท่าไหร่ก็600
600 609
620อีก20ค่ะ อ๋อครบโอเค380 ขอบคุณค่ะส่งถึงที่พ่อม ให้ขายดีๆแล้วค่ะ เปิดเลยค่ะ เปิดลงข้างๆนี้ค่ะสอยลง
ไปคือบ่ลงน่ะ
ได้บ่ทุนเฮ็ดให้เพิ่นนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะไปวัดไหนค่ะ
ไปวัดกูแผนค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะเดินทางต่อ